ฮัลโหล test test มันเอาจังเนี่ย น่าจะเอาแล้วเนาะโอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Battlefield Mobile ซึ่งตอนนี้มันก็เปิดให้ทดลองเล่นกันแล้วนะครับ ก็ไปหาโหลดกันได้ใน Play Store โอเค วันนี้ผมจะมาทดสอบเล่นก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่า จริงๆก็ลองไปเล่นมาแล้วล่ะ ก็อย่างที่เห็นเลเวลก็ตันครบอยู่แล้ว แต่ยังไม่ครบทุกอย่าง ไปลองระบบมาแล้วถือว่าแจ่ม กราฟิกก็ไม่ต้องพูดถึงครับ มันก็ยังเวอร์ชันอัลฟาอยู่นะ เดี๋ยวไปคุยกันต่อในเกมเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่า มันยัง มีคนเล่น เอาจริงก็เยอะอยู่นะแต่หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นบอทผมไม่แน่ใจหรอกนะว่ามันเป็นบอทหรือเปล่า เพราะมันดูโง่ๆแปลกๆโง่ถึงขั้นแบบเดินกลางถนนน่ะ น่าจะบอทแหละหนึ่งนั้นก็มีบอทแต่ถ้าเป็น unnamed play ก็น่าจะ คนเล่นแหละมั้ง โอเค ระบบก็ยัง ดูแล้วน่าจะมาจากภาคไหนเนาะอันนี้จำไม่ได้ไม่ได้เล่นนาน โอเคเดี๋ยวขอเกิดฐาน เอา หมอแล้วกัน หมอสายลุยมาเลย ไม่ค่อยมีคนเล่นหมอเลยอะ มา กราฟิกไม่ต้องพูดถึงแต่ระบบดีอยู่ ส่วนพวกระบบ object อะไรพวกนี้โคตรแจ่มพังทลายกำแพงอะไรพวกนี้ได้ เกือบทุกอย่าง นั่นไงมาแล้วหนึ่ง เยี่ยม และแสงนี่คือแบบ my god แสบตามากครับ กราฟิกไม่เท่าไหร่แต่แสงนี่สิ ดูระบบแสงนี่สิ จะปูไปไหน ค่อยๆบุกเป็นตัวข้างหน้า เอายาไปเผื่อใครเจ็บ เราอาจจะไม่มีอะไรมากมีแค่โหมดเดียวมี map เดียว โอ้ย I just got sniped <laughs> Bruh โอเคทำไม map ก็ยังมีอยู่ map เดียวโหมดเดียวของ quest นี่แหละ ไม่ดี domination อะไรเยอะไปจังนะ แต่ปืนก็มีแค่นี้เดียวก็ยังพอ Holy shit เยอะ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  ทีม อ่ะ เอา C4 ไปแดก What the ระบบอาจจะไม่มีอะไรมากแต่ก็ถือว่าเล่นได้ดีระเบิด อู้ ไหวไหมพวก เอาเพื่อไปกิน ไม่รู้โดนไหม ซูมไปก่อน ระเบิด ทีม โอ้ย โอ้โหบาซูก้าโอ้ยเยอะเยอะเยอะเอาไปกินได้ดอกนึง ทีม อ้าวกล่องยามา ระเบิดอะไรมาคว้างมา อู้ ขยันปาจัง เอาไปคือเอาไป ไม่โดนใครเลย มันอยู่ข้างๆเนี่ย ข้างหลัง อ้อมแบบอ้อม ยิงกัน หูดับตับไหมเลยเลยกู อ้อมไปอ้อมไป ไป ค่อยๆบวกพวก เอายาไหม ค่อยๆบวก ทีมขอกำลังเสริมหน่อย โอ้ โห พวกฉากอะไรพวกนี้พังได้เกือบหมด พังได้เกือบหมด แต่ก็ถือว่าพังได้เยอะมาก โคตรแข็ง โอ้โหมันเล่นบาซูก้า ลบอะ หมอก็ยังเป็นค้าที่โกงที่สุดอยู่ดีอะฮิวได้ตลอดนี่แหละ แต่ยังไม่มีระบบชุบ เอาไป สไลด์ยังอะไรไม่ได้ ระเบิด ขยันปากันจ้าโอ้ย ข้างหลัง ก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยว บุกหน่อยพวก บุกดีเหรอ อยู่ไหนกันนะ อ๋อเอาบุกยึดได้หรอโต้ ยึดดียึดดีนะ ไปต่อ E แล้วเนี่ย E มันอยู่นู่นมาไป B ก่อน ไอจุด B นี่แหละเนอะมัน ยังไงดี นัวสุดละจุด B เนี่ยแคมป์กันใหญ่เลยเนี่ยดูดิ คือจุด B มันกันได้แค่ทางสองทางนี่แหละ เดี๋ยวต้องอัพหน่อยแล้ว โอ้ ขยันปลาใช่ไหมเอาไปกิน ไม่โดนใครเลย โอ้ตาย คือฮิวไม่ทันได้ฮิวอ่ะตายก่อน อันนี้ก็ขยันปาแท้ มีลูกแล้วเนี่ย คือ class support มันก็ถือว่าโกงอย่างหนึ่งก็คือมันปาระเบิดได้ต่อเนื่องนี่แหละ เดี๋ยวอ้อมแป๊บ ต้องอ้อมไกลเลยทีนี้ เฮ้ยหยุดซี หลอยดีกว่าวันนี้ ไม่มีใครเอาเสร็จกูเอามี2-3 คน โอ้ยเนียนแป๊บ โอ้ โอ้โอ้โอ้ I need some help ข้างหลัง กระสุนหมด โอเค ข้างหน้าอีกตัว ทำไมรู้สึกมันยิงไม่ค่อยโดนเลยเนี่ย เสียเปรียบ ลบก่อน จำนวนเสียเปรียบมาก โอ้ทีม I need some help เดี๋ยววางยาแป๊บ กระสุนจะหมดด้วยเวงกัน โอ้ย โอ้กระสุนหมดมาก หมดไวมากเดี๋ยวต้องอัพให้มันเพิ่มกระสุนหน่อยละมันมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ข้างหลัง มันขยันปาจริง โอ้โหรถถัง โดนระเบิดเวงกับเรือ นี่มันฐานเกิดมาเลยนี่มา ขึ้นแป๊บ รู้สึกว่าเหมือนมันจะโดดร่มได้ใช่ปะ ยับ โอ้โหอ้าวเกมจบเบรอ <laughs> โอ้ยไม่จุใจเว้ย อีกสักรอบ โอเค โอ้โหอันนี้เพียบเลย ก่อนนะเกมมันยังเวอร์ชันอัลฟาอยู่ คงไม่ใครมีอันนี้หรอก เล่นห้องหนึ่งสูงสุด32คน โอเค วันนี้ขอเป็นสาย snipe บ้างหมอ sniper ถ้ามีระบบชุบขึ้นมานี่จะแจ่มมาก แต่ไม่มี นะครับ perk น่าจะติดมาแล้ว ระบบเกมก็มีคอนเทนต์อยู่แค่นี้ แต่ก็ยังสนุก ไปด้วยคน ขอขึ้นด้วยได้ปะ ไปด้วยไปด้วยอุ้ย What the โอ้ยตายเถอะเสียของไหมเนี่ย โดนยึดหมดแล้วปะโท โอ้ย โอ้ยมาตาย โอ้ย รถถังโอ้ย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  วางซีโฟดักแป๊บ มาเมื่อไหร่ก็ระเบิดบึ้มเลย เข้าหัว มีไหม ไม่มี โอเคไป ยึดทีกัน เดี๋ยวยึดเคให้ได้ก่อน มันคงไม่มาเนาะโอเคระเบิดทิ้งกับ พวกระวังนะ คิดว่าไม่เห็นเหรอ คิดว่าไม่เห็นเหรอ เข้าหัวแต่ไม่ชื่น ชื่อไม่ขึ้นแต่เห็นอยู่ ข้างหน้าอีกตัว โอ้ยเพื่อนบัง เอาเจ็บกันแท้ อยู่ไหม โอ้โหมันเล่นรถถัง เฮ้ยข้างหลัง โอ้ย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  ข้างหลัง เฮ้ยมันเล่นบาซูก้า เอาไปกิน โอ้ย รอดได้ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเล่นอะไรกันเดี๋ยว นี่มึงคิดว่ามึงเล่น Apex อยู่ยังไงปะโทนี่ไม่ใช่ Apex ปะโท มันก็กำลังเล่นอะไรอยู่ โอ้ย เอาไปกิน ระเบิด โอ้โหตายหาละ ขยันปากันช่างโอ้ย เอาไปกิน ไม่รู้โดนไหม โอ้ยนี่ขยันปาเนาะ หนึ่งตัว โอ้ย โอ้ย บักแท้ แก้ด้วยเด้อสโคปนะ ซูมไม่ติด นั่นไงบักอีกละ หัวเล็กยิงไม่ได้ โดน หัวมาไหม รู้สึกกระสุนมันก็ค่อยมันค่อนข้างช้านะเนี่ย ไปค่อนข้างช้าโอ้โหไป เอาฮิวไป ฮิวโกงใช่ไหมฮิวเร็วโคตรข้างหลัง โอ๊ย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 จะตายเอาโอ๊ย เอา โดนระเบิดตัวเองตายขอโทษ อ๋ออยู่นั่นไง เดี๋ยว มี support ไหมเนี่ย support ให้กระสุนหน่อยปะโท โอ๊ย อ้าวตายแล้ว ข้างหลังตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ก็โดนลุมนี่แหละข้อเสียการที่อยู่ในจุด B อ่ะแต่มันก็นัวดี แต่จุด B มันก็มีจุดกัน เป็นจุดเดียวที่มันชอบมาบุกกันอ่ะ จุดอื่นนี่ไม่ยึดกันเลยปัดโทษทีม โดนล้อหมดแล้วเนี่ย ยึดบ้าง โอ้โหบาซูก้า มันชอบเล่นของใหญ่นี่หว่า โอ้ย ยึดหน่อยเร็ว อ่ะเจ็บแล้วเอาไป โยนกล่องให้อย่างนี้เลย ตัวหนึ่ง เข้าหัวไปดิ โอ้ยไม่ตาย โอ้ยติดลูกกรง โธ่ support ให้กระสุนหน่อยเถอะนี่ไม่มีใครเล่น support จริงดิเอาตายหนึ่งโอ้โหปืนกลมาเลย โอ้ย ไม่ถึงโอ้โหเดี๋ยวข้างหลังโดนยิง โอ้โหมันวางก่อน โอ้โหอะไรเนี่ยตีน โอ้โหกี่ตัวเนี่ยเยอะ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 ทีม C4หน่อยไหมโอ้ยเหือ ทีม มันเอารถถังมาแล้วพวก ฟังแล้วเอารถถังมาบ้างเดี๋ยวหมอ มันมีรถถังเราก็มีรถถัง โคตรนัว แต่เรากำลังจะแพ้โดนยึดหมดทุกจุดเลยเนี่ย เราแพ้ We are losing โอ้ยตายละ กี่ตัวเนี่ยโอ้โห ดูไม่รู้เรื่อง ทีมเอาฮิวไปเอาตายหนึ่ง ไม่มีใครเล่น support จริงดิ ว้าวแป๊บ โอ้ย scope นี่ก็ bug แท้ อย่า bug ลูก โอ้ย โดนกดรถถังทำอะไรสักอย่าง อย่ามัวแต่แคมป์ห่วย โอ้โห เอายาไป โอ้ย มันหมอบเหรอ เอาตายละ โอ้ยยังไงก็แพ้ ข้างหลัง โอ้แต่โอ้ย ทีมทำอะไรสักอย่าง เอาไปกิน เราโดนกดเราแพ้แน่นอน ตาย ไม่รู้โดนได้ไงฟลุก ฮิว ยังไงเราก็แพ้ โดนยึดตั้ง3จุดแล้วเนี่ย ยังไงก็แพ้ แต่ เอาให้สุดแล้วกัน นี่สโคปก็บั๊กแฮะ ข้างหลัง โดนยิงไปเนี่ยเอาฮิวไป โอ้ย เราแพ้แล้วล่ะ โอ้โหเยอะเยอะเยอะ โอ้ แพ้ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเกมนี้นะครับ ก็ สนุกเป็นบ้าเลยรอมาตั้งนานเนิ่นนานมากกว่าจะให้มันออกมา ก็เดี๋ยวก็จะทำอีกสัก 2-3 part แล้วกันแต่ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะตอนนี้ไม่ค่อย ไหว คือ เที่ยงละ อย่าข้างเขิดใครอยากให้ทำคลิปอีกก็กดไลค์ด้วยนะครับตอนนี้ผมขอพักไปก่อนแล้วกันโอ้ยเหนื่อย เมื่อคืนก็ยังไม่ได้นอนด้วยดิโอ้ยเนาะ เพิ่งมา โอ้ยไว้ที่ข้อนี้ก่อนเหนื่อยโอเคไว้เจอกัน